ครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง มีนา ห้าสาม นะครับ โดยข้อสอบกำหนดให้ a และ b เป็นจำนวนจริง และ f เป็นฟังก์ชันซึ่งกำหนดโดย fx เท่ากับ x กำลังสามลบ สาม x ลบสองส่วนด้วย x ลบสองเมื่อ x น้อยกว่า สอง และมีค่าเท่ากับ a ลบ b เมื่อ x เท่ากับ สอง มีค่าเท่ากับ x กำลังสองบวก ax บวกหนึ่งเมื่อ x มากกว่า สอง ถ้า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนเซตของจำนวนจริง แล้วค่าของ a กำลังสองบวก b กำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าใด โจทย์บอกมาว่าถ้า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนเซตของจำนวนจริง พอพี่แบงค์เห็นคำว่าเป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง สิ่งที่พี่แบงค์จะนึกถึงเลยก็คือกฎของการต่อเนื่อง กฎการต่อเนื่องการที่ฟังก์ชันจะต่อเนื่องณที่ x เท่ากับ a ได้ ก็คือ fa ต้องมีค่าเท่ากับลิมิตของ fx x เข้าใกล้ a ทางบวก แล้วก็มีค่าเท่ากับลิมิต fx x เข้าใกล้ a ทางลบ โอเคไหมครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันจะต่อเนื่องที่ไหนไม่ต่อเนื่องที่ไหน โดยปกติ เวลาที่มันจะต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่อง จุดที่เราจะต้องเช็คคือ จุดที่เป็นรอยต่อในการเปลี่ยนฟังก์ชันต่างๆ อย่างในที่นี้รอยต่อมันอยู่ที่ถ้า x เป็นสอง x น้อยกว่าสองนะครับ มันจะเลือกกรณีที่หนึ่ง แต่ถ้า x เท่ากับสอง มันจะเลือกกรณีที่สอง แต่ถ้า x มากกว่าสอง มันเลือกกรณีที่สาม นั่นหมายความว่าจริงๆแล้ว นั่นหมายความว่าจริงๆแล้ว ไอ้ตัวเลขสองตัวเนี้ยเป็นตัวที่ใช้ในการพิจารณาว่าจะใช้กรณีไหนถูกไหมครับ เราเรียกสอง เราเรียกว่า x เท่ากับสองตัวเนี้ยก็คือรอยต่อของฟังก์ชัน โอเคนะครับ ดังนั้นในข้อนี้เนี่ยพี่แบงค์เลยต้องเปลี่ยน a ให้เป็นเลขสองให้หมด ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น เอฟ สอง มีค่าเท่ากับลิมิต fx x เข้าใกล้สองทางบวก เท่ากับลิมิต fx x เข้าใกล้สองทางลบ โอเคไหมครับ ทีนี้ในกรณีที่ เอฟ สอง ถ้า f หา เอฟ สอง เอฟ สอง อยู่กรณีไหน อยู่กรณีที่ x เท่ากับสอง ถูกไหมครับ แปลว่าตัวนี้ได้ a ลบ b ถัดไปถ้าลิมิต fx x เข้าใกล้สองทางบวก อยู่กรณีไหน อยู่กรณี อืม เราต้องมาพิจารณาก่อนว่าสองบวกคืออะไร ถ้าความหมายของสองบวกยังจำได้อยู่ปะครับ คำว่าสองบวกหมายถึง อยู่เลยจากเลขสองไปทางขวา นิดหนึ่ง แปลว่า x มีค่าประมาณเท่าไหร่ครับ x มีค่าโดยประมาณ สองจุดศูนย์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 หนึ่ง คำว่าสองบวกหมายถึงเลยจากสองไปนิดนึง นะครับหรือคือตัวเลขที่อยู่ทางข้างขวามือของเลขสองใกล้มากๆดังนั้นในตอนนี้คำว่าสองบวกแปลว่ามันคือสองนิดๆดังนั้นพี่แบงค์เลยเลือกเป็นกรณีที่สาม ก็เลยกลายเป็นลิมิต fx เอ่อลิมิต x เข้าใกล้สองบวก ของ x กำลังสองบวก ax บวกหนึ่ง แล้วกรณีที่สามล่ะ กรณีที่เอ่อขอโทษครับกรณีสองลบล่ะคำว่าสองลบคือมันเข้ามาทางซ้ายมือหรือคือมันก่อนถึงเลขสองอยู่นิดเดียวอ่ะ ก็คือ x มีค่าประมาณ หนึ่งจุดเก้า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  ไปเรื่อยๆ ดังนั้นพี่แบงค์จะต้องเลือกกรณีไหนครับ พี่แบงค์ต้องเลือกกรณีที่หนึ่งเหตุผลเพราะก็ x มันคือหนึ่งกว่าๆมันยังไม่ถึงสองอ่ะมันยังน้อยกว่าสอง ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นลิมิตของ fx x เข้าใกล้สองทางลบ เอ่อขอโทษครับ fx ตัวนี้ต้องเป็นอะไรนะ พี่แบงค์เลือกมาแล้วว่ามันอยู่กรณีที่หนึ่งก็เลยกลายเป็น x กำลังสามลบ สาม x ลบสองส่วนด้วย x ลบสอง โอเคนะครับ ทีนี้พี่แบงค์เริ่มมาคิดเลขแล้วนะ ลิมิตเอ่อขอตัวแรกคือ a ลบ b ก็ได้ a ลบ b เฉยๆ ตัวตรงกลางมันได้ ลิมิตของ x เข้าใกล้สองบวกพี่แบงค์ก็เลยเอาสองลงไปแทนค่าก็เลยกลายเป็นสองกำลังสองบวก a คูณสองบวกหนึ่ง ส่วนกรณีสุดท้ายถ้าพี่แบงค์เอาสองลงมาแทนค่ามันจะกลายเป็นสองกำลังสามลบสามคูณสองลบสองส่วนด้วยสองลบสอง ปรากฏว่าถ้าคิดเลขออกมามันได้ศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ โดยปกติจริงๆพี่แบงค์เคยบอกไว้ว่าถ้าหากเป็นเศษส่วน ในเรื่องลิมิตให้เราแยกตัวประกอบก่อน แล้วค่อยแทนค่า เผื่อมันจะมีการตัดกันได้ แยกตัวประกอบข้อนี้คงจะต้องใช้หารสังเคราะห์ x กำลังสามก็คือหนึ่ง หารสังเคราะห์ก็คือศูนย์ลบสามลบสองเอาสัมประสิทธิ์มาเขียนนะครับ และโดยปกติ ตัวเลขข้างล่างนั้นมันจะตัดกับตัวเลขข้างบนได้หมายความว่าเวลาพี่แบงค์แยกตัวประกอบออกมา ข้างล่างมันคือ x ลบสองมันจะต้องมีวงเล็บหนึ่งตัดด้วย x ลบสองได้ดังนั้นในการสุ่มตัวเลขของเรื่องลิมิต พี่แบงค์จะสุ่มตัวเลขเดียวกันกับข้างล่างก็คือเลขสองลงมา ก่อน สอง หนึ่ง สองบวกกันนะครับกลายเป็นสอง สองคูณสองได้สี่จับบวกกันกลายเป็นหนึ่ง สองคูณหนึ่งได้สองจับบวกกันกลายเป็นศูนย์เห็นไหมครับว่ามันลงตัว แต่ถ้าเมื่อกี้ไม่ลงตัวก็จะต้องไปสุ่มเลขตัวอื่นตามหลักการของหารสังเคราะห์ทั่วไป ทีนี้ตัวนี้ก็กลายเป็นสองลบ แล้วตัวข้างบนก็แยกตัวประกอบเป็น x ลบสองคูณกับ x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่ง หารด้วย x ลบสอง โอเคนะครับ พี่แบงค์เอา x ลบสองตัด x ลบสองทิ้ง ลิมิต x เข้าใกล้สองลบ เอาเลขสองลงไปแทนค่า ก็เลยกลายเป็นสองกำลังสองบวกสองคูณสองบวกหนึ่ง ซึ่งก็มีค่าเป็นเก้า แล้วตัวตรงกลางล่ะ ตัวตรงกลางก็คือสี่บวก สอง เอ บวกหนึ่ง รวมกันก็ออกมากลายเป็น สอง เอ บวกห้า ส่วนตัวด้านซ้ายมือทำอะไรไม่ได้ก็คือเป็น a ลบ b ไปเรื่อยๆอยู่แล้ว โอเค ทีนี้ ทีนี้ยังไงต่อ เนื่องจากเรามีสามสมการเท่า เอ่อ มีความสัมพันธ์อยู่สามช่วงแบบนี้ พี่แบงค์เลือกจับเอา สอง เอ บวกห้า มาเท่ากับเก้าก่อน เหตุผลที่เอา สอง เอ บวกห้า มาเท่ากับเก้าก่อนเพราะว่าจะได้แก้สมการหา a ได้ จริงๆมันจะจับคู่ไหนกันก่อนกันหลังก็ได้ เพียงแต่ว่าในคู่นี้มันจะแก้หา a ได้ทันที ก็เลยกลายเป็น สอง เอ เท่ากับสี่ ย้ายห้าไปลบนะครับ ย้ายสองไปหารก็เลยได้สอง พอพี่แบงค์รู้แล้วว่า a ได้สอง พี่แบงค์มาเปลี่ยนคู่ใหม่ คราวนี้มาเปลี่ยนคู่เป็นจับ a ลบ b ไปคู่กับเลขเก้า ถ้าจับ a ลบ b ไปคู่กับเลขเก้า แต่เรารู้แล้วว่า a มีค่าเท่ากับสองอยู่ ดังนั้นเราเลยสามารถระบุได้ว่าลบ b มีค่าเท่ากับเจ็ด ขอโทษครับ ย้ายข้างนะ เอาสองไปลบก็ต้องได้เจ็ด b ก็เลยมีค่าเป็นลบเจ็ด โอเคไหมครับ แต่โจทย์ถามหาอะไรเอ่ย โจทย์ถามหาค่าของ a กำลังสองบวก b กำลังสอง a กำลังสองบวก b กำลังสอง เรารู้แล้วว่า a คือสอง b คือลบเจ็ด เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นสี่บวกสี่สิบเก้า ซึ่งก็คือห้าสิบสาม ข้อนี้เป็นข้อสอบเติมคำจึงตอบห้าสิบสามครับ